คุณเคยไหมคะ เวลานั่งเงียบๆอยู่คนเดียว อยู่ดีๆ ก็มีความทรงจำแย่ๆ โผล่ขึ้นมา ทั้งที่เหตุการณ์นั้นผ่านมานานแล้ว เรารู้ว่ามันจบไปแล้ว แต่ทำไมความรู้สึกมันยังอยู่ หลายคนคิดว่าตัวเองคิดลบ หรือเป็นคนอ่อนแอที่มัวแต่จำแต่เรื่องแย่ๆ แต่ความจริงคือ นี่คือการทำงานตามธรรมชาติของสมองมนุษย์ สมองของเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำให้เรามีความสุข แต่ถูกสร้างมาเพื่อทำให้เราอยู่รอด ในอดีตมนุษย์ต้องอยู่กับภัยตลอดเวลา จะกินผลไม้ผิดก็อาจตาย เดินทางผิดก็อาจเจอสัตว์ร้าย ดังนั้นสมองเลยมีหน้าที่จดจำภัยให้แม่นที่สุด เพื่อให้เราไม่ทำผิดซ้ำ พฤติกรรมนี้เรียกว่า Negativity Bias คือสมองจะให้น้ำหนักกับประสบการณ์แย่ๆ มากกว่าเรื่องดีๆเสมอ แม้ว่าจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว แต่มันจะฝังลึกเหมือนมีป้ายเตือน ห้ามลืมติดไว้ในใจ ยิ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเจ็บปวด ความอับอาย การถูกหักหลัง หรือการเสียหน้า สมองจะยิ่งจดจำละเอียด เพราะมองว่าภัยในอนาคต เรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ สมองกลับมองว่าปลอดภัย เลยบันทึกแบบเบาๆ ไม่ลึก เพราะมันไม่ได้มีผลต่อการเอาตัวรอดโดยตรง ฟังดูน่าเศร้าใช่ไหมคะ แต่นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีเหมือนกัน คุณไม่ได้ผิด คุณไม่ได้คิดมากเกินไป คุณแค่มีสมองที่ทำหน้าที่ของมัน แต่สิ่งที่เราทำได้คือ ฝึกให้สมองเปลี่ยนวิธีจดจำใหม่ เริ่มจาก ฝึกเขียนสิ่งที่ดีในแต่ละวัน วันละสามอย่างก็พอ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่ได้ทานของอร่อยก็ใช้ได้แล้ว ฝึกอยู่กับช่วงเวลาที่ดีให้ยาวขึ้น เมื่อรู้สึกดีอย่าข้ามไปทันที ให้หลับตา หายใจ และรู้สึกกับมันให้นานขึ้น อย่าละเลยเรื่องดีที่คนทำให้ ขอบคุณคนรอบข้างให้บ่อยขึ้น เพราะการขอบคุณจะฝึกให้สมองเรามองโลกในแง่ดีมากขึ้น การจำเรื่องดีๆ ไม่ใช่เพราะมันยิ่งใหญ่ แต่เพราะเราตั้งใจจะจำ ถ้าคุณกำลังต่อสู้กับความทรงจำแย่ๆอยู่ตอนนี้ มีนาอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณไม่ได้ผิดที่ยังจำมันได้ เพราะแค่คุณฟังคลิปนี้จนจบ แปลว่าคุณกำลังเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น และนั่นคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ ถ้าคุณอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้นทุกวัน กดไลค์ กดแชร์ แล้วติดตามมีนาไว้เลยนะคะ มีนาจะอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ